ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมคือการขอค่ารอในแบบใหม่นะครับแบบใหม่นะครับก็จะดูนะครับบ้านลูกค้าอยู่คนละหมู่บ้านนะครับผม นะนี่อยู่คนละหมู่บ้านก็คือเขาอยู่บ้านเอกวัฒน์นะครับ นะแต่ว่ามันให้เข้าไปหนึ่งหมู่บ้านสุขสำราญแล้วก็บ้านลูกค้าก็อยู่ข้างๆกันนะครับหมุดมันปักผิดนะครับผมมาผมไปถ่ายรูปมาแล้วนะครับน่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็ประมาณนี้เมื่อกี้ก็แจ้งไปทางตัวแชทแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ให้ไปส่งไปทางอีเมลอยู่ดีครับจะทำไงก็ส่งทางอีเมลนะ หลังจากที่ผมพิมพ์เสร็จแล้วนะครับก็ ค่าเลี่ยงทางหมายเลขนี้นะครับผมก็ตามที่พนักงานเขาบอกนะครับไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองนะโอเคปุ๊บแล้วก็แนบไฟล์ไปนะครับ ที่ถ่ายรูปไว้นะครับผม นะนี่คือบ้านลูกค้า แล้วก็ตัวนี้แผนที่ในโทรศัพท์นะครับโอเคครับลองส่งไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เรา ส่งไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะใช้เวลากี่วันนะครับคลิปนี้นะ นี่ครับคือผมอยู่ในหมู่บ้านเอกวัฒน์นะ เดี๋ยวผมจะลองอีกสักรอบหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่าเห็นไหมครับไม่พบหมายเลขใช่ไหมตัวนี้นะครับแล้วก็ส่งหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ นี่คือเขาส่งมาประมาณ 5:20 นะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้ที่ผมกดงานเสร็จก็คือตัวเดียวกันเลยครับ 46115052 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ 46115052 นะครับเป๊ะเลยนะครับแต่ไม่พบเลขงาน นะ เดี๋ยวผมก็ส่งจะขอส่งอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะ ก็คืออธิบายเขาไปด้วยไม่รู้ว่าเขาอ่านหรือเปล่าก็คือทางมันตันนะครับที่ GPS อ่ะเห็นปะ เนี่ยคือมันพาอ้อมไปเข้าตรง หมู่บ้านสุขสำราญ63นะครับ นะ63แต่ว่าที่จริงมันต้องเข้า เพชรเกษมนะครับ53นะ อยู่หมู่บ้านเอกวัฒนานะครับนะเดี๋ยวผมตรงไปอีกรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวรอบนี้จะได้เปล่าไม่รู้นะจะส่งไปก่อนแล้วกัน ได้ไม่ได้ก็ ทำใจก็มีอีเมลเข้ามาใหม่แล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเอ่ยนะครับมีอีเมลเข้ามาใหม่ เฮ้ยโฟกัสหน่อยโอเค กดเข้าไปนะครับ ก็ รับทราบและดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ถ้ามี ยังไงครับรูปภาพแล้วก็คำอธิบายนะครับ ส่งคราวแรกอ่ะผมว่าน่าจะไม่มีคำอธิบายนะก็เลย ไม่ผ่านนะครับก็คือต้องอธิบายพิมพ์อธิบายไปหน่อยว่า ทางตันที่แผนที่ให้ไปก็คือเข้าในหมู่บ้านสุขสำราญมันเป็นทางตันมันต้องเข้า63แต่ว่าลูกค้าอยู่ วัฒนานะครับมันต้องเข้า53อะไรเงี้ยต้องพิมพ์ไปหน่อยนะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะก็ได้ค่าเลี่ยงทางนะครับผมก็ถือว่า อาจจะช้าหน่อย แต่น่าจะได้ชัวร์ <laughs> น่าจะได้ชัวร์ช้าหน่อยน่าจะได้ชัวร์นะครับ ในการส่งไปทางอีเมลทางบริษัทนะครับ แต่ว่าการโทรนี่คือผมยังไม่ได้ลองนะครับ แล้วก็น่าจะเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับ ในการขอใหม่นะครับ เราจะได้รู้ว่าถ้าเราโทรไปเจ้าหน้าที่เขาจะตอบกลับมายังไงนะครับ แล้วก็บอกวิธีการเรายังไงนะครับ สุดท้ายก็ได้มานะครับ33 บาทนะครับผมก็ยังดีช้าแต่ชัวร์ <laughs> นี่ไงครับผมเป็นการขอค่ารอที่ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับนะจบสิ้นงานประมาณ <laughs> 3 โมง ตอนนี้ 6 โมงแล้วครับผมอ่ะแต่ว่าได้ช้าแต่ได้ชัวร์นะ ก็เอาลองไปใช้กันนะครับผมนะ ไม่ต้องขี้เกียจนะครับนะ ถ้าเราได้ค่าเจอทางตันอะไรเงี้ย เราอย่า ขี้เกียจแบบว่าโอ้ไม่ส่งหรอกอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ามันได้ตั้ง 33 บาทเลยนะครับนะ คือมันจะช่วยเรานิดๆหน่อยๆค่าน้ำมัน แต่ว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันตันแน่นอน ไม่ต้องอุตส่าห์ขับไปแล้วก็ถ่ายรูปกำแพงนะครับ ไม่ต้องนะ แค่อธิบายเขาเรียบร้อย แล้วก็ถ่ายตรงแผนที่นะครับ ตอนที่โทรศัพท์ของผมนะ ที่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถ่ายอย่างนั้นนะ แล้วก็ถ่ายบ้านลูกค้าหน่อยให้เจ้าหน้าที่รู้ว่าเราไม่ได้โกหกนะครับ ย้ำนะครับ ถ่ายให้รู้ว่าเราไม่ได้โกหกนะ ไม่ใช่ว่าเมคขึ้นมานะครับผมก็ระวังให้ดีใครเมคขึ้นมานะ อันนี้เป็นทางตันจริงๆนะ โอเคครับผมเดี๋ยวมีคลิปดีๆ เดี๋ยวผมจะ มาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายฮะ